อันนี้จะมา อัปเดตตัว Operculicarya pachypus นะครับ อันนี้เป็น ชุดแรกที่เพาะเอาไว้ ใบเห็นไหม ใบดกเลยเพราะว่า ถ้า ต้นเนี่ยครับเขาชอบแสงจัดถ้าแสงถึง ใบก็จะแตก สวยส่วนอันเนี้ย ก็ย้ายมาในจุดที่ได้รับแสงเยอะเหมือนกันแต่ว่าแรกๆเขาอาจจะต้อง เขาเรียกอะไร ค่อยๆ เหมือนแสงเขาจะเยอะไปแต่ว่า พอใบจริงชุดที่2ออกมาเนี่ยเริ่มสวยแล้วครับเริ่ม สีดีขึ้นแล้วก็ ถ้าเขายืนได้แล้วก็การเจริญเติบโตจะค่อนข้างไว แล้วก็ต้นก็จะไม่ยืด อันนี้พอ งอกมาแล้วอันนี้จะเป็นพอตที่สุดท้ายที่บอกว่า สูตรที่ใช้การเพาะน่าจะดีที่สุด เพราะว่า เปอร์เซ็นต์งอกก็คืออยู่ในระดับที่ 10% แต่ว่าการงอกของเมล็ดค่อนข้างไวเพราะว่าเรามีการแช่ตัว น้ำยาเร่งรากด้วย คือเปอร์เซ็นต์การงอกอะหลักๆอยู่ที่ เมล็ดครับเพราะเป็นเมล็ดเปล่าเปอร์เซ็นต์งอกจะค่อนข้างต่ำ 5-20% หรือว่าเฉลี่ยก็คือ 10% นั่นเอง สรุปการเพาะคือแบบวิธีสุดท้ายผมว่าดีที่สุด เปอร์เซ็นต์งอกได้แล้วก็ งอกไว ต้นนี้ผมก็เอามาโดนแสงเท่าต้นใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาได้รับแสงไวและยืนต้นได้เนี่ยเขาจะโตไวแล้วก็แตก ใบไว โอเคครับ